ชายแดนไทย-เขมร การปะทะกันแค่ความขัดแย้งทางทหาร จริงหรือ มันคือกลเกมการเมืองของฮุนเซนที่เราต้องจับตาครับ เรามาส่องดูบทบาทของฮุนเซนในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นประธานวุฒิสภาของประเทศกัมพูชาได้ออกมาแสดงท่าที ซึ่งมีนัยยะทางการเมืองที่ซับซ้อนทั้งในมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและก็สถานการณ์ในประเทศของกัมพูชาเอง การเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาปัจจัยภายในกัมพูชา ซึ่งปัจจุบันนั้นเผชิญกับปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมากมายนะครับ ปัญหาการคอร์รัปชันของรัฐบาล และก็ปัญหาความไม่พอใจของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ฮุนเซนนั้นปกครองประเทศกัมพูชามาอย่างยาวนานกว่า 30 ปี การสร้างศัตรูภายนอก เช่น ความขัดแย้งระหว่างไทยนั้นเป็นกลยุทธ์คลาสสิกนะครับ ของรัฐบาลฮุนเซนใช้เพื่อกระชับความสามัคคีภายในชาติ และก็ที่สำคัญใช้ลดแรงกดดันเกี่ยวกับปัญหาการเมืองภายในประเทศ การเน้นย้ำเรื่องการปกป้องอธิปไตยและการสูญเสียทหารถูกใช้เพื่อการปลุกระดมชาตินิยมชั่วคราวนะครับ เพื่อสร้างความชอบธรรมของรัฐบาลในสายตาของประชาชน มาส่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งเป็นทั้งความร่วมมือและความตรึงเครียดนะครับ ถึงแม้ผู้นำในระดับผู้นำทั้งสองประเทศจะมีความสัมพันธ์อันดีในระดับบุคคลระหว่างทักษิณและก็ฮุนเซนนั้นมีความสัมพันธ์แนบแน่นในทางบุคคลมานานกว่า 35 ปี และก็ประเด็นของชายแดนนั้นมักจะถูกหยิบยกมาเป็นกลเกมการเมือง โดยเฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องการสร้างภาวะผู้นำว่าตนนั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง อย่างเช่นกรณีเขาพระวิหารก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการปลุกกระแสชาตินิยมทั้งในประเทศไทยเองและก็ในกัมพูชาเอง เพื่อเป้าหมายทางการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ ข้อสังเกตสำคัญจากถ้อยแถลงของฮุนเซนนั้นมีการพูดถึงยุทธศาสตร์ 3 ทาง คือทางการทหาร ทางการทูต และทางกฎหมาย เหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชานั้นต้องการรักษาแนวทางหลายระดับ โดยใช้การเจรจาเพื่อลดความร้อนแรง ในขณะเดียวกันก็ส่งสัญญาณถึงความพร้อมทางด้านการทหาร การเรียกร้อง อย่ายุยงความเกลียดชัง นั้น อาจเป็นการควบคุมไม่ให้สถานการณ์นั้นบานปลายจนควบคุมไม่ได้เพราะมันจะกระทบความสัมพันธ์ในเชิงเศรษฐกิจอย่าลืมว่าการค้าชายแดนนั้นมีความสำคัญของทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะทั้งไทยและกัมพูชา กลเกมการเมืองเป็นเรื่องที่เราต้องจับตาเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งที่ชายแดนระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาทั่วไป แต่เป็นการเมืองของความทรงจำ และเป็นกลเกมการเมืองของอำนาจภายในกัมพูชา ฮุนเซนใช้สถานการณ์นี้เพื่ออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้อที่ 1 เพื่อเสริมสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลฮุนมาเน็ต ข้อที่ 2 ใช้เรื่องนี้เพื่อกดดันไทยในเรื่องอื่นๆเช่นการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนักโทษกัมพูชาที่หลบหนีเข้ามาในไทย ข้อที่ 3 เป็นการเตรียมความรับมือกับกระแสความไม่พอใจภายในประเทศที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะเกิดจากวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งกัมพูชานั้นเผชิญอยู่อย่างหนักหน่วง ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็ต้องระมัดระวังไม่ให้สถานการณ์นี้ถูกใช้โดยกลุ่มการเมืองเพื่อสร้างความแตกแยกและความบั่นทอนความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศในระยะยาว